สวัสดีค่ะสิริจากออสเตรเลียค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณพระเจ้าเกี่ยวกับพระเจ้าดูแลเรื่องหนี้สินนะคะ คือว่าสิริน่ะก่อนที่จะมาเดินในไฟ ก็มีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งนะคะ ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ พอมาเดินในไฟแล้วก็ได้กลับใจกับพระเจ้า แล้วก็ได้ขอพระเจ้าช่วยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวก็ประกาศออกไปว่าหนี้สินเนี่ยจะเคลียร์ได้ภายในปลายปีนี้คือปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะคะปรากฏว่ากลางปีก็เคลียร์ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็สิริก็ได้ขายอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองได้นะคะ แล้วก็เตรียมเงินไว้เคลียร์หนี้ที่จะต้องเคลียร์ปลายปีนะคะ ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์ได้มาจัดงานฟื้นฟูที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ ซึ่งสิริทราบดีว่าค่าใช้จ่ายเยอะมากแน่นอน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในออสเตรเลียนี่ก็แพงมากนะคะ ก็เลยมีภาระใจที่อยากจะร่วมถวายเพื่องานภารกิจด้วยนะคะ ก็ตอนนั้นก็คิดเออเราก็ไม่ไม่ได้มีเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำงานพาร์ทไทม์ดูแลลูกเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็เลยได้นำเงินจาก การที่เราเตรียมไว้ที่จะใช้หนี้นี่นะคะ เอามาถวายในงานภารกิจด้วยความเชื่อว่ายังไงซะเนี่ย ก่อนก่อนเดือนธันวาเนี่ยเราต้องมีเงินเพียงพอที่จะปิดหนี้ของเราได้แน่นอนเนี่ยนะคะ ก็ถวายไปจำนวนเงินหกหลักนะคะ ด้วยความเชื่อ ปรากฏว่า งานภารกิจเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกคนได้รับการฟื้นฟูมากๆนะคะ พอสิริจะต้องเคลียร์หนี้นะคะ ซึ่ง ตอนนั้นมาดูเงินแล้วก็ยังไม่พอนะคะ ทีนี้สามีก็ได้มีโอกาสถามเราว่า คุณจะใช้หนี้อ่ะ <laughs> มีเงินพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกไปตามตรงว่าก็ยังไม่พอก็ขาดอยู่เท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์นะคะ สามีก็กลับมาบอกด้วยความตื่นเต้นว่าเนี่ยรู้ไหมว่าผมอะมีเงินเข้ามาแบบจำนวนเงินที่คุณต้องการเลยนะอะไรเงี้ย เราเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้เขาจะช่วยอืม จริงๆเขาเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหวังของเรานะคะ เพราะเราเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะมาช่วยเคลียร์หนี้ของเราซึ่งเป็นหนี้ที่เกิดจากเราก่อขึ้นมาเองเนี่ยนะคะ พอสามีเนี่ยก็โอนเงินให้ในเวลาที่แบบ พอเหมาะพอดีมากเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ พอสามีโอนเงินให้เราแล้วเนี่ยบริษัทของสามีที่เขาเปิดบริษัทส่วนตัวของเขาเองเนี่ยนะคะ เป็นบริษัทเรือยอชต์ชาร์เตอร์นะคะ ได้มีลูกค้าเนี่ยติดต่อเข้ามาที่จะขอใช้บริการเรือนะคะ เป็นจำนวนมาก คือแบบ อัศจรรย์เพราะว่าปกตินะคะ คือเงียบมาแบบ เกือบจะปีแล้วนะคะ ที่ที่บริษัทไม่ได้มีลูกค้าติดต่อเข้ามาใช้บริการนะคะ พอสามีโอนเงินให้สิริแค่นั้นนะคะ ลูกค้าก็หลั่งไหลเข้ามา ทุก weekend ทุกสัปดาห์ก็จะมีลูกค้าเรียงแบบต่อแบบ line up เพื่อจะจะใช้บริการบริษัทของสามีสิรินะคะ จนมีอยู่บางช่วงที่ที่จะต้องเอ่อ ดิวลูกค้าไปให้บริษัทอื่นนะคะ เพราะว่ารับไม่ทัน คือแบบ เราก็ตื่นเต้นแล้วเราก็บอกกับสามีว่าเนี่ยคุณเห็นไหมพอพอคุณช่วยเหลือฉันอะมือนึงที่คุณให้อะคุณก็ได้รับอีกมาจากอีกมือนึงพระเจ้าอวยพรพวกเราอย่างเงี้ยค่ะ สามีก็อืมเขาก็รู้สึกแปลกใจอยู่ในใจนะคะ ซึ่งสิริก็เชื่อแหละว่าสามีก็ขอบคุณพระเจ้าอยู่ในใจของเขานะคะ ส่วนตัวสามีก็คือเกิดความชื่นชมยินดี เพราะว่าได้เงินที่ที่ตัวสมที่ตัวเองสมควรที่จะได้ได้มาแล้ว แล้วก็บริษัทที่แบบว่าจะต้องเคลียร์ tax และสิ่งอื่นๆเนี่ยก็ได้มี income เข้ามา มากมายก่ายกองช่วงช่วงสิ้นปีนะคะ ซึ่งส่วนนี้ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิริก็ได้เห็นความรักของสามีที่ที่รักเราแล้วก็คอย support ช่วยเหลือเราเสมอนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้สิริได้ได้ขอบคุณสามีมากขึ้น แล้วก็ได้มีใจขอบคุณเขา มีใจที่แบบว่าอืมเราต้องน้อมนอบเชื่อฟังสามี ยกย่องเทิดทูนสามีเรามากขึ้น เพราะว่าถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็มีเขาที่ที่คอยช่วยเหลือเรา คือพระเจ้าเหมือนพระเจ้าจงใจที่จะอวยพรสิริผ่านทางสามี เพื่อให้เรามีใจขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณสามีของเราด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้า